ในเช้าตรู่วันนี้อาตมาภาพ อยากจะนำธรรมกถาเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟัง มี ครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง อยู่กันสองคน คุณพ่อ แล้วก็คุณลูก ผู้เป็นพ่อมีลูกเล็กๆอยู่คนหนึ่ง ปลูกกระต๊อบอยู่ที่ชายป่า พ่อมีอาชีพ ตัดฟืนขาย ทุกวันที่เขาเข้าไปตัดฟืนในป่าเขาก็จะพาลูกชายไปด้วย พอรวบรวมฟืนได้เยอะๆอาทิตย์หนึ่งก็เข้าเมืองสักครั้งหนึ่ง ก็นำฟืนไปขายในเมือง อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่เขานำฟืนเข้าไปขายในเมือง ก็เกิดอุบัติเหตุ ระหว่างการเดินทาง เย็นวันนั้นผู้เป็นพ่อไม่สามารถ กลับออกมาจากในเมืองได้ ก็เลยต้องทิ้งลูกให้อยู่ที่บ้านคนเดียว คืนนั้นพวกโจรป่า ลุกฮือขึ้นมา ปล้นบ้าน ปล้นมาหลายสิบหลัง พอมาถึงบ้านของผู้ชายคนนี้ พวกโจรก็บุกปิดล้อมกวาดเอาเข้าของทุกอย่างไป รวมทั้งลูกชายของเขาด้วย แต่เผอิญว่าในระหว่างการปล้นเอง เกิดความผิดพลาด ตะเกียงน้ำมันล้มลง ไฟก็เลยลุกโพลงขึ้นมาไหม้กระต๊อบหลังน้อยๆนั้นด้วย แต่เจ้าหนูนั้นถูกโจร จับตัวไป ในชุมโจร ท่ามกลางกองเพลิงนั้นเอง สุนัขตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นสุนัขของนายโจร วิ่งกลับออกมาไม่ทัน ถูกไฟคลอก เหลือแต่กองกระดูกขาวโพลน อยู่ใน เถ้ากระต๊อบนั้น ลูกชายของคนขายฟืน ถูกพวกโจร นำตัวไป อยู่ในชุมโจรตั้งแต่คืนนั้น วันรุ่งขึ้นผู้เป็นพ่อเดินทางกลับบ้าน พอกลับมาถึงบ้านด้วยความคิดถึงลูก แต่สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่ลูก ไม่ใช่บ้าน มันก็คือซากดำเป็นตอตะโก ของบ้านทั้งหลัง เขาเสียใจ อกสั่นขวัญแขวน ร้องห่มร้องไห้แทบสิ้นสติสมปฤเด ตะกุยตะกาย ค้นหาลูก แล้วเขาก็ค้นพบ กองกระดูก กองเล็กๆขาวโพลนอยู่กองหนึ่ง เขาทรุดหวบลงไป กอบเอากองกระดูกขึ้นมา กอดไว้แนบอกแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ ปิ่มว่าจะขาดใจ เขาได้บทสรุปว่านี่คือกองกระดูก ของลูกชายของฉัน ลูกพ่อเหลือเพียงแค่นี้เอง รักลูกปานจะขาดใจ ร้องห่มร้องไห้แทบล้มประดาตายอยู่ตรงนั้น ลูกก็ไม่ฟื้น ในที่สุดเขาทำได้ดีที่สุด ก็คือกอบเก็บเอาเถ้ากระดูกเอากองกระดูก ของเจ้าสุนัขของนายโจรนั่นแหละ ใส่ในถุง แล้วก็หอบเอาถุงผ้านั้นแนบอกเดินทางออกจากหมู่บ้านนั้นไป ก็เจ็บปวดเกินกว่าที่จะอยู่ดูซากปรักหักพังของบ้าน ซึ่งลูกเขาตาย ในบ้านหลังนั้น นี่ก็เป็นวิธีหลบเลี่ยงความเจ็บปวดของมนุษย์ คือกลบทุกข์ ไม่ได้เผชิญทุกข์ เขากลบทุกข์โดยการย้ายหนีจากหมู่บ้านนั้น ไปสร้างกระต๊อบอีกหลังหนึ่ง ในหมู่บ้านถัดไป ทุกคืนเขานอนร้องห่มร้องไห้ เสียอกเสียใจที่มีลูก รักปานแก้วตาดวงใจอยู่คนหนึ่ง ก็มาตายจากไป ไม่ได้ร่ำลาแม้แต่คำเดียว ย้อนกลับไปฝ่ายลูกชาย เมื่อไปอยู่ในชุมโจรแล้ว ก็เพียรหาวิธีการตลอดเวลา ที่จะกลับมาบ้านให้ได้ อยู่มาได้สัก1 ปีเศษ เมื่อพวกโจรพากันออกปล้น เจ้าลูกชายก็ได้โอกาส เล็ดลอดออกมา เขาเล็ดลอดออกมาได้ มุ่งตรงกลับบ้านเกิดให้เร็วที่สุด เมื่อมาถึงบ้าน เขาไม่พบ แม้แต่ซากของบ้าน เพราะพ่อจัดการเผาซ้ำ เพื่อลบทิ้งความหลังทั้งหมด ก็จึงถามชาวบ้านว่า พ่อของผมอยู่ไหนชาวบ้านก็บอกว่า ย้ายไปอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนู้นน่ะถ้าหนูอยากเจอนะหนูต้องไปตามดูชาวป่าแถวนั้นก็บอก ทิศทาง ก็ออกเดินทางไปตามหาพ่อ ไปถึงบ้านใหม่ของพ่อที่ชายป่าแห่งหนึ่ง เอาเมื่อราวเที่ยงคืนพอไปถึงปั๊บเขาก็ทำตามที่ชาวบ้านบอก ดูรูปพรรณสันฐานของบ้านแล้วยังไงก็บ้านหลังนี้ต้องเป็นบ้านพ่อ เจ้าหนูน้อยเคาะประตูเรียกพ่อ ตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงตีสอง ไม่มีเสียงตอบรับเขาเคาะแล้วก็เรียกเคาะแล้วก็เรียก ส่วนผู้เป็นพ่อนั้นนอนขดอยู่ข้างในสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะมีคนเคาะประตู แนบหูฟัง นี่มันเสียงลูกชายเรานี่นา แต่เอ๊ะ ก็ลูกของเราเนี่ยมันเสียไปแล้วอ่ะ จะมาเคาะประตูได้ยังไง สักพักหนึ่งเสียงก็ดังขึ้นอีกพ่อพ่อ พ่ออยู่ในนั้นใช่ไหม นี่ลูกนะ พ่อก็นึกค้านอยู่ในใจ ใครบอกว่าแกเป็นลูกฉัน ลูกฉันน่ะอยู่ในถุงผ้าเนี่ย ควานไปใต้เตียงเอาถุงผ้ามากอดนะ ก็ร้องไห้อยู่ในนั้น ลูกฉันอยู่ตรงนี้ ลูกฉันไม่ได้อยู่ข้างนอกข้างนอกก็พ่อก็ พ่ออยู่ในนั้นหรือเปล่าอ่ะ นี่ลูกนะ พ่อก็ร้องไห้ เสียงข้างนอกยิ่งดังเท่าไหร่ยิ่งกอดกระดูกสุนัขแนบอกแน่นน้ำตาไหลในความเงียบ ไม่มีทางลูกฉันไม่มา ลูกฉันตายไปแล้วนี่ไงกระดูกของลูกฉัน ไอเด็กเวรที่ไหนก็ไม่รู้มาแกล้งฉัน คงรู้ว่าฉันคิดถึงลูกมากก็เลยพากันมาแกล้ง เรื่องอะไรฉันจะออกไป ลูกร้องเรียกจนอ่อนอกอ่อนใจในที่สุด ประมาณ 2:00 เสร็จลูกได้บทสรุปว่า เออช่างเถอะ ถ้าเป็นพ่อจริงพ่อคงออกมาแล้วล่ะ ฝ่ายผู้เป็นพ่อเมื่อไหร่มันจะไปสักที ฉันจะได้หลับได้นอน ไอ้เด็กเวรพวกนี้มันแกล้งฉัน กอดเท่ากระดูกของสุนัขแน่บอกร้องห่มร้องไห้ ประมาณ 2:00 เสร็จลูกผละจากไปใบหน้านองไปด้วยน้ำตา พ่อจึงปิดเปลือกตาหลับลงไป โดยความรู้สึกว่า ไปซะได้ก็ดี พ่อก็รักลูก และลูกก็รักพ่อ แต่แล้วคนที่รักกันสองคน เดินหันหลังให้กันไป ตลอดกาลนิรันดร ทำไมเป็นอย่างนั้น ก็ไหนว่ารักกัน แล้วทำไมความรักต้องทำให้คนเราพลัดพรากกันด้วย พ่อก็ตะเวนถึงลูก ลูกก็ตะเวนถึงพ่อ แต่ทำไม คนที่ตะเวนถึงกันและกันสองคน เมื่อมาเผชิญหน้ากันแล้ว จึงไม่สามารถโอบกอดซึ่งกันและกันได้ นั่นก็เป็นเพราะว่าพ่อ มีชุดความคิดอยู่ชุดหนึ่ง ฝังอยู่ในหัว ลูก ก็มีชุดความคิดอยู่ชุดหนึ่ง ซึ่งเกิดจากการตัดสินใจ ว่าข้างในไม่ใช่พ่อ เจ้าชุดความคิดคนละชุดนี้แหละ ภาษาพระเรียกว่าทิฏฐิ ภาษาไทยก็เรียกว่าทฤษฎี อาตมาจึงเขียนเอาไว้ว่าสตรีคลอดลูกเป็นคน ปัญญาชน คลอดลูกเป็นทิฏฐิ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีทิฏฐิชุดใดชุดหนึ่งอยู่ในหัว และเราหลงเทิดทูนทิฏฐิชุดนั้นว่าเป็นความจริงเพียงหนึ่งเดียว เมื่อนั้น เราจะผิดนัดกับความจริง ต่อให้ความจริงมาเคาะประตูอยู่ตรงหน้า เราก็ไม่สามารถเปิดใจน้อมรับความจริงได้ ถ้าเรารักทิฏฐิ รักทฤษฎีรักชุดความคิด ซึ่งฝังอยู่ในหัวของเรา แล้วเราก็คิดว่านั่นคือความจริงสูงสุด ผลก็คือ วันหนึ่งเมื่อความจริงที่เป็นของจริงมาอยู่ตรงหน้าเรา เราก็ไม่สามารถเปิดรับความจริงได้ นี่แหละอาตมาจึงกล่าวว่าความรู้เป็นอุปสรรคต่อการตื่นรู้ ทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้มีความรู้กันทั้งหมดแต่ไม่แน่ใจว่ามีความตื่นรู้หรือไม่ เราจะตื่นรู้เราก็ต้องวางความรู้เก่าทิ้งให้หมด ทำตัวดังหนึ่งเป็นแก้วว่าง ถ้าเราทำตัวดังหนึ่งเป็นแก้วว่างได้เมื่อไหร่เราก็จะมีความ ตื่นรู้ได้ง่ายๆดังนั้นอุปสรรคของการตื่นรู้ ไม่ใช่การไม่รู้หนังสือ ไม่ใช่การไม่ได้รับ การศึกษาในมหาวิทยาลัย แต่มันก็คือการที่เรานี่แหละ ไม่เปิดใจของเราเท่านั้นเอง ดังนั้นเราทุกคน ต้องเรียนรู้ที่จะเปิดใจ อย่าผูกขาดสัจจะ อย่าเอาความเห็นไปแทนที่ความจริง อย่าเอาความเชื่อไปแทนที่ความจริง สองพ่อลูกนี้ต่างก็มีความเชื่อกันคนละชุด และเอาความเชื่อไปแทนที่ความจริง ผลก็คือ พลัดพรากจากกันไปชั่วนิรันดร์ เช่นเดียวกันถ้าเราเอาความเชื่อไปแทนที่ความจริง เราก็ไม่ได้ค้นพบความจริงที่เป็นจริง เราทำได้อย่างดีที่สุดแค่อยู่กับเงาของความจริงชุดใดชุดหนึ่งเท่านั้น เห็นไหมว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาชุดความคิดชุดใดชุดหนึ่งมาแทนที่ความจริงที่อยู่ตรงหน้า สิ่งที่ถูกฆ่าก่อนเป็นอันดับแรกไม่ใช่คนแต่คือความจริง ความจริงตายก่อนคนนะ ดังนั้นเราทุกคนเมื่อมาปฏิบัติธรรม อุปสรรคของการปฏิบัติธรรมอันสำคัญที่สุด ไม่ใช่ภาษาบาลี ไม่ใช่การไม่มีพื้นฐาน แต่อุปสรรคสำคัญที่สุด การที่ใจของเรานั้นมันยังไม่เปิด ดังนั้นเราทุกคนต้องเรียนรู้ที่จะเปิดใจนะ คุณรู้อะไรมา คุณฝึกอะไรมา ทิ้งไป เพราะคนที่ฝึกแล้วเนี่ย ไม่เป็นปัญหากับใคร ไม่เป็นภาระให้ใครต้องแบกต้องหาม จะมีคนเห็นก็ได้ ไม่มีคนเห็นก็ได้ จะนั่งตรงหน้าก็ได้ จะนั่งข้างหลังก็ได้ นี่คือการที่อัตตา ถูกถอดถอนเบาบางลง ใจมันก็เปิด พอใจเปิดก็พร้อมจะยอมรับความจริง อาตมาเคยเปรียบแก้วสองใบ แก้วใบหนึ่งคว่ำอยู่ กลางฝน แก้วใบหนึ่งหงายอยู่กลางฝน ฝนตกทั้งคืนแก้วที่คว่ำอยู่กลางฝนก็รับน้ำไม่ได้ ฝนตกทั้งคืน แก้วที่หงายอยู่กลางฝน ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยน้ำ เราทุกคนต้องรู้จัก ที่จะเป็นแก้วหงายไม่ใช่แก้วคว่ำ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นแก้วคว่ำ เราก็ไม่ได้ค้นพบ สัจจะที่แท้จริง ต่อเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นแก้วหงาย เราก็จะค้นพบสัจจะ อย่างง่ายดาย ฉะนั้นเช้าตรู่วันนี้ขอให้เราทุกคนเรียนรู้ ที่จะโยนทฤษฎีทิ้งไป โยนชุดความเชื่อทิ้งไป บอกตัวเองว่าข้าพเจ้าเป็นโพธิสัตว์ โพธิสัตว์แปลว่าสัตว์ที่ เกี่ยวพันอยู่กับโพธิคือความรู้อาตมาแปลง่ายๆว่าโพธิสัตว์ แปลว่านักเรียนตัวน้อยๆเราบำเพ็ญตนเป็นนักเรียนน้อยอยู่เสมอ บำเพ็ญตนเป็นแก้ว ที่หงายอยู่กลางสายฝนอยู่เสมอ พร้อมที่จะเปิดใจรับ ความรู้ใหม่ปัญญาใหม่ ประสบการณ์ใหม่ ซึ่งถ้าเราทำได้อย่างนี้การค้นพบความจริง ก็ไม่ใช่เรื่องยาก อีกต่อไป ดังนั้นในเช้าตรู่วันนี้อาตมาภาพก็ขอนำธรรมะที่กล่าวมาทั้งหมด มาเป็น ธรรมะบรรณาการ เพื่อเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนได้มีฉันทะ ในการประพฤติปฏิบัติ ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้เราทุกคนมีความสุขมีความเบิกบาน กับการปฏิบัติโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนด้วยเถิด